เช็คดวงรายปักษ์วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ราศีสิงห์ การงานของคนราศีสิงห์ในช่วงนี้ อาจจะเจองานด่วนงานเร่ง หรืองานแทรกเข้ามาในช่วงนี้ โดยที่คุณนั้นอาจจะต้องระมัดระวังว่างานนั้นๆจะเสร็จทันตามกำหนดหรือไม่ หากใครทำงานเกี่ยวกับพวกออนไลน์ในช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้ขยายงาน หรือได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศมากยิ่งขึ้น ในด้านการเงิน ชาวราศีสิงห์เป็นช่วงที่คุณหาเงินได้มากขึ้น ในปักนี้คุณอาจจะมีช่องทางในการทำเงินใหม่ๆเข้ามา นอกจากนี้อาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆจากคนอายุมากกว่า ในเรื่องของการเงินก็อาจเป็นไปได้ หากใครที่ต้องการลงทุนอะไรบางอย่างในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสมด้วยเช่นเดียวกัน ในด้านความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้แนะนำให้คุณอยู่คนเดียวจะมีความสุขมากกว่า ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ในช่วงนี้จะต้องระมัดระวังคนรักไม่ค่อยสนใจหรือมีเวลาให้ ความสัมพันธ์ค่อนข้างเหินห่างในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกัน สุขภาพ ระวังในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอ ตื่นมารู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย